เช้านี้เราชวนคุณผู้ฟังมามองลึกลงไปในคำถามที่ฟังดูเจ็บแสบ แต่สำคัญยิ่ง มนุษย์เราทุจริตโดยธรรมชาติหรือเปล่า การคอร์รัปชันไม่ได้แค่ผิดกฎหมาย แต่มันบ่อนทำลายศีลธรรมและอนาคตของสังคม แล้วอะไรในตัวเราที่ทำให้มนุษย์จำนวนไม่น้อยเลือกทางลัด เลือกผลประโยชน์ส่วนตนแม้ต้องแลกกับความถูกต้อง วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจคำอธิบายจากหลักประสาทวิทยาศาสตร์ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าความโลภแรงยั่วยุ และแรงกดดันจากสังคม อาจมีอิทธิพลต่อสมองของเรามากกว่าที่เคยคิด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กัดกินสังคมเรามานานนะคะ เรื่องการทุจริตค่ะ คือเราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันผิดกฎหมายผิดศีลธรรม แต่ทำไมมันยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราเลยจะลองมองจากอีกมุมหนึ่งนะคะ จากบทความของ BBC News ไทยที่เอาเรื่องประสาทวิทยาศาสตร์มาอธิบายค่ะ ว่าสมองเราเนี่ยมันมีส่วนกับพฤติกรรมนี้ยังไง แล้วจริงไหมที่ว่าคนเรามีแนวโน้มจะโกงโดยธรรมชาติ
ครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาดูกันว่า ปัจจัยเบื้องหลังเนี่ยทั้งเรื่องสังคมอำนาจ และก็ที่สำคัญเลย กลไกในสมองของเราเองเนี่ยมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง ในการตัดสินใจที่นำไปสู่การทุจริตนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบแก้ไม่ได้นะ แต่เป็นสิ่งที่เราป้องกันได้ ถ้าเราเข้าใจมันจริง ๆ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์เลยนะคะ เวลาเราเจอสถานการณ์ที่มันสุ่มเสี่ยงเนี่ย สมองส่วนไหนคะที่เข้ามามีบทบาทหลักๆ เลย
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสมองเราเนี่ยจะเกิดการคล้ายๆการต่อสู้กันอยู่นะครับระหว่างแรงจูงใจที่อยากจะได้ผลประโยชน์ กับการยับยั้งชั่งใจ คือกลัวผลเสียหรือว่าความรู้สึกผิด ทีนี้ประสาทวิทยาศาสตร์เขาจะชี้ไปที่วงจรสำคัญสำคัญ อันแรกเลยก็คือ วงจรการให้รางวัลครับ
วงจรการให้รางวัล
ใช่ครับ วงจรนี้มันจะตอบสนองค่อนข้างรุนแรงเลย กับสิ่งล่อใจอย่างเช่น เงินทอง หรือว่าสถานะทางสังคมที่สูงขึ้น แล้วที่น่ากลัวก็คือว่า ถ้าการทุจริตครั้งหนึ่งมันสำเร็จไปได้เนี่ย สมองจะเกิดการเรียนรู้ครับ มันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทำให้การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทที่มันสนับสนุนพฤติกรรมนั้นน่ะแข็งแรงขึ้นไปอีก
อืเหมือนกับว่าสมองมันติดใจเหรอคะทำให้ครั้งต่อไปห้ามใจยากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนมันเรียนรู้ที่จะทุจริตได้ แล้วมันก็อยากทำอีก
โห แล้วแบบนี้มันมีกลไกอื่นในสมองมาคอยคานอำนาจหรือว่ามาเบรกบ้างไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน นั่นก็คือวงจรการควบคุมตนเอง
อ่าฮะ
ซึ่งส่วนนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการคิดถึงผลระยะยาว การแบบว่ารักษาชื่อเสียง หรือการยับยั้งชั่งใจต่างๆ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือ เมื่อวงจรรางวัลมันถูกกระตุ้นมากๆ แบบว่าอยากได้มากๆ เนี่ย มันอาจจะไปกดการทำงานของวงจรควบคุมนี้ได้
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เราเลือกความพอใจระยะสั้นหรือว่าผลประโยชน์เฉพาะหน้าไปก่อน แล้วก็นะครับ ความสำเร็จจากการทุจริตเนี่ย มันยังอาจจะไปรบกวนการประเมินทางศีลธรรมด้วย คือทำให้เรารู้สึกผิดน้อยลง หรืออาจจะมองไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่ทำมันผิดนะครับ
โห ฟังดูแล้วศึกในสมองนี่ก็ซับซ้อนน่าดูเลยนะคะ แล้วปัจจัยภายนอกล่ะคะ อย่างเรื่องสังคมที่เราชอบพูดกันว่า เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม อันนี้มันส่งผลต่อสมองเราในเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
โอ้โห ส่งผลมากเลยครับ เพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเนอะ เราต้องการการยอมรับจากกลุ่ม ทีนี้ถ้าเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่การทุจริตมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว หรือที่เรียกว่าเกิด normalization ขึ้นมาเนี่ย สมองส่วนที่มันเกี่ยวกับสังคม มันจะถูกกระตุ้นครับ เกิดเป็นแรงกดดันให้เราทำตามกลุ่มไป แม้ว่าลึกๆอาจจะขัดกับความรู้สึกตัวเองก็ตาม
เหมือนโดนกดดันให้ทำตาม
ใช่ครับ คล้ายๆ กับการทดลองเรื่องแรงกดดันทางสังคมนั่นแหละครับ ที่คนยอมตอบผิดตามคนอื่น แล้วที่สำคัญอีกอย่างนะครับ คือพอเราเห็นการทุจริตเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆโดยที่เฮาสร้างไม่มีผลเสียอะไรตามมาเนี่ย สมองมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า desensitization
Desensitization
ครับ หรือความชินชานั่นเองครับ
อ๋อ ความชินชา
ใช่ครับ สัญญาณเตือนภัยทางศีลธรรมในสมองเราเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดความเข้มข้นลงไปเรื่อยๆ
แปลว่ายิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยอมรับการโกง สมองเราก็ยิ่งชิน แล้วก็ยิ่งรู้สึกผิดน้อยลงไปเรื่อยๆ อย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันค่อยๆ ปรับสมองเราไปทีละน้อย
แล้วถ้าเป็นเรื่องอำนาจล่ะคะ ที่เขาว่ากันว่าอำนาจเปลี่ยนคนได้ อันนี้ในมุมมองสมองมันจริงไหมคะ
มีหลักฐานทางประสาทวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ เขาพบว่าอำนาจเนี่ยอาจจะส่งผลให้อย่างแรกเลยคือประเมินค่าผลประโยชน์ส่วนตัวสูงขึ้นเป็นพิเศษ
ให้ค่าตัวเองสูงขึ้น
ครับ แล้วก็ 2 คือสมองอาจจะประมวลผลต้นทุนทางศีลธรรม ของการทุจริตแบบผ่อนปรนมากขึ้น คือมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนัก 3 คืออาจจะเกิดภาวะขาดความเห็นอกเห็นใจ หรือ lack of empathy ทำให้สนใจแต่ตัวเองมากขึ้น ไม่ค่อยแคร์คนอื่น และ 4 การอยู่ในอำนาจนานๆเนี่ยอาจจะทำให้เครือข่ายควบคุมตนเองในสมองมันอ่อนแอลงไปได้ครับ เหมือนกรอบป้องกันมันบางลง
โห ฟังดูครบวงจรเลยนะคะ เท่ากับว่าอำนาจอาจจะไปเสริมแรงจูงใจให้หาผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็ลดความสามารถในการยับยั้งชั่งใจหรือว่าเห็นใจคนอื่นไปพร้อม ๆ กันเลย แบบนี้การป้องกันคงไม่ง่ายเลยสิคะ
ใช่ครับ มันก็ดูท้าทายนะครับ แต่ว่าประสาทวิทยาศาสตร์ก็ชี้ทางออกที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสังคมที่สมองของเราอาศัยและปรับตัวอยู่ครับ
เปลี่ยนแปลงสังคม
ครับ เราต้องช่วยกันสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ยอมรับการทุจริต ต้องมีการตรวจสอบและก็เรียกร้องความรับผิดชอบกันอย่างจริงจัง การใช้สิ่งที่เรียกว่าการตำหนิติเตียนทางสังคม social condemnation ที่มันมีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่พูดกันลอยๆ นะครับ อันนี้จะช่วยเสริมสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมให้มันแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งมันก็จะไปช่วยเสริมสร้างเครือข่ายการควบคุมในสมอง ให้ต้านทานสิ่งยั่วยุได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ต้องคอยระวังปรากฏการณ์การหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง self justification ด้วยนะครับ ที่ทำให้คนเรามองว่าการโกงเป็นเรื่องจำเป็น หรือเป็นเรื่องเล็กน้อย
สรุปได้ว่าการทุจริตนี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องจิตสำนึกส่วนบุคคลจริง ๆ แต่มันเกี่ยวพันลึกซึ้งกับกลไกในสมองทั้งเรื่องรางวัล การควบคุมตัวเอง แล้วก็ยังถูกปรับเปลี่ยนได้จากอิทธิพลของสังคมและอำนาจอีกด้วย สมองเรานี่ปรับตัวตามสิ่งแวดล้อมจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และบทความนี้เขาก็เน้นย้ำจริง ๆ ว่า การเปลี่ยนแปลงสังคม การสร้างกลไกความรับผิดชอบ และการตำหนิที่มีพลังเนี่ยคือหัวใจสำคัญเลย ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามให้เราอาจจะลองกลับไปคิดกันต่อเองนะครับว่า ในสังคม ในชุมชน หรือในองค์กรที่เราอยู่เนี่ย เราจะช่วยกันสร้างกลไกความรับผิดชอบต่อสังคม หรือการตำหนิติเตียนที่มันจับต้องได้จริง และส่งผลกระทบได้จริงยังไงบ้าง เพื่อจะป้องกันไม่ให้การทุจริตมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ
แม้สมองมนุษย์จะมีวงจรที่อ่อนไหว ต่อรางวัลและแรงกดดันทางสังคม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า เราถูกกำหนดให้ต้องทุจริตโดยกำเนิด หากสังคมสร้างบริบทที่ยึดมั่นในจริยธรรม เสริมแรงจูงใจเชิงบวก และกล้าตั้งคำถามกับสิ่งผิด สมองเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะต่อต้านสิ่งยั่วยุเหล่านั้นได้ การต้านทุจริตอาจไม่ได้เริ่มที่กฎหมาย แต่อยู่ที่เครือข่ายจริยธรรมในสมองของพวกเราทุกคน อย่าลืมติดตาม เสียงจากตราด เช้า ชัด วิเคราะห์ประเด็นร้อน เราจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังข่าว และความจริงในมุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีค่ะ